สวัสดีครับผมโค้ชโอครับ เพลอหนึ่งในนุมันทีม D2P นะครับ นี้จะมาเล่า เกี่ยวกับแนวคิดครับระบบ ต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาโดย คนไทยครับ จริงๆแล้วเนี่ยในความรู้สึกของมุมมองของผมนะครับระบบการศึกษาของคนไทยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ระบบ โดยส่วนใหญ่นะครับถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้คนที่เข้าไปสู่ระบบแล้วจะเป็นสหภาพแรงงานนั่นเองครับ คนส่วนใหญ่ ร่ำเรียนเพื่อต้องการ ความมั่นคงในชีวิต เพื่อให้ได้มา ซึ่งการการันตีว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีงานที่มั่นคงในชีวิต จะได้หล่อเลี้ยงครอบครัวให้มีความสุข อยู่ดีกินดี เพื่อจะได้ เลี้ยงดูพ่อแม่และครอบครัว ให้มีความสุข แต่พอเข้าสู่ระบบจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่คิดนะ ตัวเราเองเนี่ย ยังเลี้ยงตัวเองไม่รอดเลยครับแล้วจะเลี้ยงพ่อแม่ได้ยังไง คนส่วนใหญ่เนี่ยกลับถูกระบบ ที่สร้างมาบีบนะครับบีบเกือบทุกอย่างเลยนะครับบีบทั้งเวลา บีบทั้งค่าแรงบีบทั้งความอิสรภาพครับและความเป็นตัวตนของเรา ในขณะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างสุดกำลังครับ เพื่อที่จะหวังว่าความก้าวหน้า ในหน้าที่การงานนั้น จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับวงเล็บนะครับงานที่ไม่ใช่ของเรา ครับคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่า เขากำลังหลับ หรืออาจจะแกล้งหลับก็ได้ เพราะเขาไม่รู้หรอกว่า ความต้องการจริงๆในชีวิตของเขาเอง นั้นเขาต้องการอะไร เขาต้องการอิสรภาพทางการเงิน ต้องการอิสรภาพทางเวลา ต้องการบ้านสวยๆสักหนึ่งหลังที่ดินสักผืนหรือต้องการที่เป็นธุรกิจ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือต้องการมีรถสักคันอยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศ หรืออยากมีการรักษาพยาบาลที่ดีนะครับเข้าโรงพยาบาลที่ดีมีพยาบาลและหมอที่ดีคอยดูแลครับไม่ต้องไปเบียดเสียดแออัดกับ โรงพยาบาลเล็กๆนะครับที่ถูก สร้างขึ้นมาเพื่อดูแลประกันสังคม บัตรทองต่างๆเนี่ยกับได้ยาอะไรก็ไม่รู้ที่ให้เรามากินที่บ้าน ร่างกายก็ ไม่สามารถจะ ดีขึ้นมาได้ครับ เพราะระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะเราก็อาจจะ ต้องการที่มีสังคมที่ดีหรือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ คนส่วนใหญ่นั้นตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันมั่นคงสำหรับ ตัวเขา แล้วนะครับ จริงๆแล้วสำหรับ คนส่วนใหญ่เนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำงานที่เขาคิดว่ามั่นคงสำหรับเขาแล้วจนเขาเชี่ยวชาญ แต่เขากลับถูกจำกัดรายได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านายจ้างไม่สามารถจะให้เขาได้มากกว่านี้แล้ว ในขณะที่เขาเชี่ยวชาญครับเขาสามารถทำธุรกิจเองก็ได้เพราะเขาเชี่ยวชาญใน งานนั้นๆแล้วนะครับ บางทีเชี่ยวชาญกว่าเจ้านายด้วยซ้ำครับ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำตามระบบที่สร้างขึ้นมาเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าระบบที่เขากำลังทำตามอยู่นั้นเนี่ย กำลังจะทำให้ตัวเขาและครอบครัวเนี่ย ห่างออกกันไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าอะไรถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ พ่อแม่ทำงานส่งลูกเรียนนะครับ ลูกเรียนจบครับทำงาน ออก ลูก มีหลานครับลูกก็ส่งหลานเรียนครับพอหลานเรียนจบ หลานก็ออกไปทำงานห่างจาก พ่อจากแม่ พอเป็นแบบนี้ เรื่อยๆมา บางคนยอมอดนะครับเพื่อให้ได้เงินเก็บแต่เก็บยังไงก็ยังไม่รวยสักที ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกไปห่างจากเราหรอกครับ เพียงแต่ความจำเป็นมันบีบบังคับ ความจำเป็นคืออะไรหรอความจำเป็นก็คือตัวงานนั่นเองนะ งานที่พ่อแม่ทำนั่นแหละครับ เพราะงานที่ทำอยู่ไม่สามารถจะทำให้ลูกทำต่อได้ ไม่สามารถจะเป็นมรดกได้พ่อแม่จึงพยายามจะผลักดันให้เขาเรียนสูงๆ เพื่อจะให้เขาได้งานที่ดีทำไม่ต้องมาลำบากเหมือนกับพ่อกับแม่ แต่พ่อแม่ไม่รู้หรอกว่า เรากำลังผลัก ใสให้ลูกออกห่างจากเราไปทุกๆทีทุกๆที ก็เพราะงานที่ทำอยู่ มันเป็นตัวบีบบังคับครับทำให้ตัวพ่อแม่เอง ต้องผลักไสลูกออกจากห่างเราไปหากตัว พ่อแม่ของเราครับมีงานที่ดีนะครับ งานที่ทำแล้วมีรายได้ที่ลูกไม่ขัดสน งานที่มีอิสรภาพทางด้านเวลา งานที่มีอิสรภาพทางการเงิน มัน จะทำให้ลูกเราไม่ต้องขัดสนต่อไปนะครับ สมมติว่างานที่เราทำอยู่เนี่ย จะไปเที่ยวไหนก็ไปได้ครับจะกินอะไรวันนี้จะกินอะไรก็ไปกินได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทอง แม่ไม่สบายลูกไม่สบายก็พาเข้าโรงพยาบาลเอกชนครับที่มีบริการที่ดีมีหมอรักที่ดีรักษาครับ ให้เราหายให้เราความพอใจครับ ถ้าคนส่วนใหญ่ หางานแบบนี้ทำได้ครับครอบครัวก็จะ มีความสุขไม่ต้องห่างระเหตุระเหเร่ร่อนไปคนละทิศคนละทางครับสามารถทำให้ลูกทำต่อได้เป็นมรดกได้เพราะเรารู้ว่า งานที่เราทำเนี่ย มันจะสามารถทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ครับ ทำให้เขามีอิสรภาพทางด้านการเงินและก็เวลา ไม่ต้องไปถูกบีบบังคับเหมือนที่ระบบ ที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าเราทำงานแล้ว1 ปีเจอกันแค่ครั้งเดียว ครับอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีอิสรภาพทางด้านเวลาครับถูกบีบบังคับทุกอย่างครับ ครอบครัวจะมีความสุขได้ครับ ก็คือความรักและความเอาใจใส่ครับดูแลกันครับ แต่ตัวงานนี่เองคือตัวบีบบังคับเราให้เราต้องห่างจาก ขนาดของสิ่งที่ทำ ถ้าเราสังเกตดีนะครับมันช่างไม่เท่ากับขนาดของความต้องการเลย คุณว่าไหม แล้วทุกๆปีอัตราเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นทุกปีครับเงินเฟ้อเนี่ยก็คือตัวบั่นทอนทำให้ค่าเงินของเราลดลง ถ้าเราสังเกตให้ดีเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วครับข้าวก๋วยเตี๋ยวจานละ5 บาท 10 บาทปัจจุบัน ค่าก๋วยเตี๋ยวจานละ40-50เราสังเกตว่าเงิน10 บาทกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แล้วนะครับเพราะค่าเงินเราถูกลดลงทุกๆปี ถ้าเรามัวแต่มาเก็บออมเงินครับ ที่มันมีค่าลดลงทำยังไงก็ไม่ประสบความไม่ร่ำรวยหรอกครับ มันต้องใช้เวลานานมากนะครับแล้วถ้ามีธุรกิจหรือ งานอะไรที่สามารถทำให้เรา ประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับเป็นสิ่งที่น่าคิด ตรงนี้ครับ ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับ ราคาทองคำเนี่ยจะเป็นตัว บ่งชี้วัดเลยว่า เราจะจนลงทุกๆปีครับจนยังไงครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วราคาทองคำบาทละ 4,000 ครับแต่ว่าปริญญาเงินเดือนตอนนั้น เงินเดือน 6,500 ครับ ซื้อทองได้1 เส้นนะครับพอผ่านเวลาไปอีก10 ปีครับเงินเดือนปริญญา 8,500 แต่ทองราคา1 บาทปัจจุบันนะครับ เงินเดือน 12,000 แต่ทองคำ 20,000 นะครับ เราสังเกตว่าราคาทองคำเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าตัวเราจนลงทุกๆปีนะครับเพราะค่าเงินมันลดลงทุกๆปี เงินเดือน 12,000 เนี่ยไม่สามารถซื้อทองคำได้1 บาทแล้วนะครับ เราสังเกตนะครับทองคำนี่แหละเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะจนลงทุกๆปีทุกๆปีนะครับถ้าเรายังไม่หาสิ่งที่มันใช่กับชีวิตนะครับ เราจะทำงาน หนักไปจนตายแต่รายได้กลับเท่าเดิมครับ สิ่งที่เราจะต้อง เปลี่ยนนั่นคือวิธีคิดนะครับทำยังไงนะครับ ทำให้เราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้จากงานที่ทำครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ